สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นของ10เซียนนะคะ10เซียนงวดประจำวันที่1มีนาคม2568นะคะเอาเลขเด่นมานำเสนอท่านผู้ชม ให้พิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นเลขหน้าปกของ10เซียนงวดนี้เด่น8กับ6นะคะ8กับ6เลขเด่น10เซียนงวดที่แล้ว เด่น5กับ8นะคะหน้าปกของเขา ออก50นะคะออก50งวดนี้ เด่น8กับ6หรือจะเข้าทั้งสองงวดเคยเข้าทั้งสองงวดอยู่นะคะ เลขหน้าปกของ10เซียนสำคัญมาก ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ8กับ6เรามาดูตัวเลขข้างในของ10เซียนเลยจ้า ตัวเลขข้างในของ10เซียนนี้ แอดมาวงไว้เลขท้ายนะคะเลขท้ายมาวงไว้ที่12นะคะ ส่วนบนนั้นเข้ามา เน้นที่14นะคะ มันจะมี7มี1มี4นะคะ นี่ค่ะนี่ ดี2ตัว12นะคะ12 10สำนักเซียน กลุ่มเลขดี สำนักเซียนกลุ่มเลขดีก็คือ เนี่ยเขาสรุปได้มา6 8 9นะคะ6 8 9ก็ตรงกับเลขหน้าปกเนาะ นี่8 6 หรือจะเป็นงวดนี้ ก็คือเลข76ส่วนเลขท้ายนั้นแอดคิดว่า มา 1นะคะ มา0มา0มา1นี่ แต่ว่า อาจารย์มิ่งเจริญนี้ เลขท้ายของเขา เด่น1เด่น0นะคะนี่ ถ้าเด่น1ก็มี14นะคะแอดคิดว่า เด่น1ก็มี14ถ้าเด่น0ก็มี02เนาะ20เลขท้ายนี่ไม่แน่เนาะ02 20ถ้าเป็นของยี่ปัวนี่ เขามา02นะคะเนี่ย นี่ก็มาตรงกันกับ10เซียนเนาะมิ่งเจริญ ถ้า1มาแอดคิดว่า14ถ้า0มาแอดคิดว่าตัวนี้นะคะ มาดู10เซียน10เซียน เลขคู่นั้นมา8เลขคี่นั้นมา9นะคะ อันนี้ตรงกับเลขหน้าปกนะคะ68เนาะ งวดวันที่1มีนาคม2568มาดูตรงนี้นะคะ เลขเด่นประจำวันเนาะ 10เซียน1มีนาคม 2500 นี่บนของเขาเด่น68นะคะ ล่าง แอดมาวงไว้ที่เลข68เนาะเลขหน้าปก ส่วนเลขล่างนั้น ดี62หน้านี้มาไม่เหมือนเพื่อนเนาะ ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ดูหลายๆสำนักมาใส่กัน แต่ว่าสำนักเดียวกัน เลขเด่นของเขาก็จะมาตรงกันเนาะ มาดูเลขเด่นของ เลขท้าย2ตัว งวดที่แล้ว10เซียนหน้านี้ นี่เขาเด่น5เนาะออก50เนาะแต่ว่าตัวจับคู่นั้นไม่เข้านะคะ เซียนสรุปเลข เลขท้าย2ตัว หน้านี้ไม่เข้านะคะเซียนสรุปเลข แต่ว่ามาเข้าหน้านี้นะคะงวดที่แล้วเนาะ เดี๋ยวแอด เอามานำเสนอหน้านี้ก่อนนะคะหน้า เนาะ ลองเอามานำเสนอหน้านี้ดู หน้านี้เขาเด่น6นะคะ งวดที่แล้วหน้านี้เข้านะคะ D5 นะคะ ขออนุญาตกลับมา D5 นะคะตัวเด่นเข้านะคะงวดที่แล้ว เลขท้ายเนาะ นี่ หน้านี้ตัวเด่น มา14นะคะตัวเด่นมา14 14ล่างหรือ14บนเนาะ ตัวเด่นเข้ามานี่14 41ก็จะมาคล้ายๆกัน มาคล้ายๆกันกับเลขเซียนสรุปเลขเนาะ 41 นะคะ บนมา 67 นะคะ รางวัลที่ 1 67 นะคะ ล่าง 41 มาสรุปเลขทีนี้นะเป็นโครงสร้างของรางวัลที่ 1 เนาะ ท่านลองเอาไปดูนะคะ ดับ 42 ชุด งวดที่แล้ว ดับอยู่หรือไม่ เดี๋ยวแอดเปิดดูก่อนนะคะ งวดที่แล้วดับอยู่นะคะ ออก 77 เนาะ ไม่มี 77 นะคะ ดับ 01 งวดที่แล้วดับอยู่ ให้ท่านมาพิจารณาหน้านี้นะคะ หน้า ปกหลังเนาะ ลองปกหลัง ลองปกหลังงวดที่แล้วเขาเด่น 5 นะคะ งวดที่แล้วเขาเด่น 5 แต่ว่าบนนั้นไม่เข้านะคะ ไม่เด่น 5 นะคะ นี่ค่ะ งวดนี้เด่น 14 นะคะ นี่ 14 งวดนี้ 14 14 จะเข้าหรือไม่ เด่นทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ แต่ส่วนมากถ้า 1 มาแรงนี้อาจจะเป็น 7 เนาะ ไม่ 14 ก็ 74 นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ